สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก <laughs> วันนี้ก็ออกหากินไม่อย่างเคยพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติบ้านๆเรา ดูจะมีอยู่มีกินไหมพี่น้องเอ้ยวันนี้ ดูธรรมชาติดูบรรยากาศไปก่อนนะพี่น้องเนาะ <laughs> ชาวเรือชาวทะเลของเรา ตื่นเช้ากันมาก็ออกทะเลหาปลา เอาตัวรอดไปก่อนนะพี่น้องนะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยมีไม่ค่อยดี อะไรอะไรก็แพงไปหมด น้ำมันที่บ้านเราขนาดมีป้อมน้ำมันด้วย มีอะไรตั้ง45 บาทแล้วน้ำมันเบนซินพี่น้องเอ้ย45 บาทน้ำมันเบนซินน้ำมันโซล่า30 กว่า ธรรมชาติบรรยากาศเช้าๆพี่น้อง ชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศสวยๆงามๆท้องทะเลเช้าๆได้ ลมเย็นๆหายใจเข้าพี่น้องเอ้ยได้แรงออก ปลาอะไร ปลาอะไรขึ้นอยู่ข้างหน้านี่ ปลาขึ้นอยู่ข้างหน้าเป็นปลาอะไร เพิ่งออกมาไม่ได้วางเมื่อวานวางได้100 กว่าถ่าย เพื่อว่ามันมีโอกาสนะพี่น้องนะ อยู่ในทะเลก็หวันวัดดวง <laughs> ดวงดีก็ได้ ดวงไม่ดีก็อด บางทีวางลงไปพี่น้องเอ้ย อวนยาวตั้ง 100 กว่า 200 กว่าวา 300 กว่าวา วางลงไปไม่ได้สักตัวก็มี <laughs> แน่นอนไม่ได้พี่น้องในทะเล ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ เห็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องทำมาหาแดก สวัสดีครับ